เฮ้ยยิงเลยพี่ต้า เฮ้ยหายไปอีกแล้วเพื่อนๆเฮ้ยเพื่อนๆเจ้าเปาเป็นสปีกเกอร์แมนแล้วครับ นั่นไงครับสกิบิดี้อยู่ด้านล่างสปีกเกอร์แมนยิงตุ้มตุ้ม สวัสดีครับเพื่อนๆอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวไอคนนั้นอยู่ดีๆทำไมมันมาเต้นอะไรตรงนี้เนี่ยโอ้โหมาพร้อมกับอาวุธปืนแบบนี้ กับพี่ต้าก็มาพร้อมกับอาวุธปืนเช่นเดียวกันครับ วันนี้เพื่อนๆคงจะรู้ครับว่าเรามาทำอะไรกันนะพี่ต้า มาเล่นเก็บไม่ใช่โอเคครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาล่าไซเรนเฮดกันครับเพื่อนๆพร้อมกันหรือยังครับโอ้โหแล้วมีการยิงเพื่อนตัวเองทำไมเนี่ย เก็บลูกกระสุนมาเก็บลูกกระสุนมาครับไปครับ ไปครับเดี๋ยวพี่ต้านำไปครับด้านนู้นก่อนเลยครับ ครับเอาละครับ หุยหุยหุยตัวใหญ่ด้านบนครับยิงเลยพี่ต้าตุ้ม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 เฮ้ย โอ้โหเจ้าเปาฟาดหน้าไปครับ เอ้า แล้วมันหายตัวไปเลยอะ เฮ้ย เอ้าแล้วมันหายไปไหนอะ เอาพี่ต้าก็หายไปด้วยครับ เฮ้ย เวลาเราจะจัดการมันอะมันหายตัวไปครับเพื่อนๆ โอ้โหเอาดาบหลุดมืออีกแล้ว โอเคครับไปครับเฮ้ย มันหายไปไหนไม่รู้อะเฮ้ยพี่ต้าเหมือนจะเห็นอะไรพี่ต้าเหมือนจะเห็นอะไรครับตามไปครับ เฮ้ยสกิบิดี้ครับเอาเลยเฮ้ยยิงเลยพี่ต้า เฮ้ยหายไปอีกแล้วเพื่อนๆไหนอะมันไปไหนอะ เอาไปตามไปครับเฮ้ยนั่นไงสกิบิดี้ฟึบเฮ้ย พอเจ้าเปาฟันเสร็จครับเพื่อนๆ มันหายตัวไปอะ แล้ววันนี้เราจะเฮ้ยอยู่ข้างหลังอีกแล้วอ่ะจริงด้วยครับทั้งไซเรนเฮดและสกิบิดี้มาเจ้าเปาวิ่งไปเอ้า มันหายไปอีกแล้วเพื่อนๆเดี๋ยวมันเฉียดจะขี่เป็นแฮร์รี่พอตเตอร์นะมันดาบเอาไงกันดีอะเรามาประชุมกันก่อน รู้สึกว่าวันนี้เราจะจัดการมันไม่ได้เลยอะ ทำไงดีอะ เพราะว่าวันนี้เราน่าจะต้องแปลงร่างกันนะ โอเคไหม เดี๋ยวเจ้าเปาจะเป็นอะไรนะ เป็นไทจูไม่ใช่อันนั้นมันปีศาจไคจูโธ่เดี๋ยววันนี้เราจะแปลงร่างเป็นสปีกเกอร์แมนไปจัดการเนาะตอนนี้เจ้าเปาจะแปลงร่างเป็นสปีกเกอร์แมนครับเตรียมตัว โอ้โห กดพลังจึ๊บจึ๊บเฮ้ยเพื่อนๆเจ้าเปาเป็นสปีกเกอร์แมนแล้วครับ นั่นไงครับสกิบิดี้อยู่ด้านล่างสปีกเกอร์แมนยิงตุ้ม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 เรียบร้อยครับ ฮึบ โอ้ มาอย่างแท้นี้เลยอ้าวไม่ใช่ไม่ใช่เฮ้ยเมื่อกี้สปีกเกอร์มันเป็นพวกเราโอ้โหพี่ตางงเลย เอาละครับตอนนี้ เฮ้ยไซเรนเฮดเดินมาแล้วครับสงสัยจะต้องเป็นพี่ต้าครับตาจะแปลงร่างเป็นไททันทีวีแมนเต็มตัว1 2ฮึบตอนนี้ครับพี่ต้ากลายเป็น ไททันทีวีมาแล้วครับโอ้โห ลำแสงจากหน้าจอครับจืดโอ้โห เรียบร้อยเลยครับไซเรนเฮดถูกจัดการไปแล้วครับเพื่อนๆ โอ้ย กลับมาแล้วครับเพื่อนๆ โอ้โหเมื่อกี้ตอนแปลงร่างเป็นไงบ้างพี่ต้าสัมภาษณ์พี่ต้าก่อนดีกว่าเมื่อกี้ตอนแปลงร่างเป็นไงครับ
มันก็ดีครับ
มันก็ดีครับ
มีผี
โอ้โหมันเหมือนแบบมีตัวอะไรมาสิงใช่ไหม
ใช่แล้วไปดู
โอเคอ่ะเดี๋ยวถามเจ้าเปา
ใครจุ๊
แปลงร่างเมื่อกี้เป็นไงบ้างครับบอกเพื่อนๆหน่อย
รู้สึกเหมือนอยู่คำเป็นคาเมล่าเลย
เฮ้ยไม่เปล่าเมื่อกี้เป็นสปีกเกอร์อย่ามั่วดิ โอเคครับวันนี้เราก็แปลงร่างจัดการกับไซเรนเฮดและสกีบิดี้ไปเฮ้ย เหมือนวิญญาณจะหลงเหลืออยู่ในตัวครับ เอาแล้วครับ เฮ้ยพี่ต้าจัดการเลยเฮ้ย วิญญาณทีวีแมนยังอยู่โอ้โหหยิบระเบิดขึ้นมาเฮ้ยยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่อง Pao Story ด้วยนะไปแล้ว เฮ้ยแย่แล้วครับตอนนี้เหมือนเจ้าเปาจะเจอผีครับ นั่นก็คือ ผีเสื้อ <laughs> ใช่ตอนแรกเราก็นึกว่าเจอผีจริงๆครับ
มันสี